สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาพบกับแม่กิ๊ฟช่องฮักบ้านนา Channel กันแหมแล้วนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็อันตำบะก๊วยเตดเนาะตำปูปลาร้าเจ้าบะก๊วยเตดก็สุกไปน้อยก็จะออกสีส้มๆอย่างแครอทนี้เนาะกินกับอันเส้นมาม่าลวกนะเจ้า แล้วก็จะมีแคบหมู แล้วก็จะมีหมูปิ้งนะเจ้า มา มากินกันเลยเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็กินข้าวตอนนะเจ้า อืม ซดน้ำปลาร้าเปรี้ยวๆ อืม ขออนุญาตใช้มือนะเจ้า มันบิดบ่ได้นะ ไก่สุกแต่ว่าเส้นยังกรอบอยู่นะเจ้า สับแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้เนาะ เส้นก็เลยกรอบ ใส่บักกอกตัว นัวนัว เส้นมาม่าเอาจุ่มน้ำห้าเจ้า เส้นยาวเกิน <laughs> โอ้ ตกให้หมด ยาวเป็นกิโลเนาะ เส้นมาม่าเจ้า หมูปิ้ง ต้องเอาเส้นซัวน้ำให้ก่อน อืม เหมาะขนาด กินอย่างเดียว บ่อู้บ่จ๋า เพราะว่าอยากข้าว <laughs> หมูปิ้งซื้อมาหื้อลูกเมื่อเจ๊า ลูกบ่กิ๋น แม่มันก็จดเหียเนาะ อืม แม่จะเป๋นรุ่นเคลียร์ <laughs> เคลียร์กับข้าวของลูกตี้เหลือ แม่ก็เลยบ่ผอมสักที แคบหมูเจ้า ซดน้ำห้าให้หน่อย แคบหมูอันใหญ่เกิน อืม อันใหญ่ขนาด เอาลองน้ำห้าเห็นหน่อย จะได้มีรสชาติ กินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องตบท้ายด้วยของหวาน ข้าวแต๋นเจ้า อืม <laughs> แม่กิ๊ฟก็กินส้มตำหมดแล้วนะเจ้า ตึงตำส้ม ตึงมาม่าเนาะ ตึงแคบหมู ตึงหมูปิ้งนะเจ้า อันแม่กิ๊ฟก็ขอสุมาอภัยที่กินมูมามนะเจ้า วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอตัวลาไปก่อนนะเจ้า ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะเจ้า แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่กิ๊ฟด้วยนะเจ้า แม่กิ๊ฟไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย